สีสันเมืองไทย
โน่นแน่เห็นควันคุกรุ่น พี่น้องยากุล เขาเผาอุทยาน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมร้องผิดเองผมร้องผิดเองนี่คือพี่น้องชาวยากุลของเรานะครับพี่น้องเรานี่เป็นส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่เทพสถิตชัยภูมินะครับ
คนยะกุลเนี่ยก็เป็นชาวบนนะที่ที่ที่เราเรียกว่าชาวบนนะเขาอยู่ในผืนป่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยมาค่อนข้างยาวนานนะครับเขาก็จะมีวิถีชีวิตชุมชนซึ่งอยู่ในป่านะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วก็มาเที่ยวชุมชนยะกุลของเรานะครับ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นวิถีของพี่น้องชาวยะกุลที่ช่วยรัฐช่วยราช ให้ธรรมชาติคงอยู่สืบไปนะ จะบอกให้ <laughs> นี่คือนี่คือชาวยะกุล ว่าควันครุกุลเขาไม่ได้เผาอุทยานเขาช่วยดูแล ไปทุกทุกบ้านนะเขาช่วยดูแล ไปทุกทุกบ้านช่วยดูแลอุทยานป่าหินงาม
สีสันเมืองไทย